พี่เริ่มก่อน
โอเค
เอายัง
อ่ะแล้ว
จั่ว
แต่นับ
แวนการ์ด ไลท์จั่วผ่าน
อย่าทุบตัวแรงก็สั่น
ตรอ ไลท์จัวพิกชิล สกิลเปิดห้าหาสาม
เฮ้ยแสงลงว่ะ
ไม่เจอ เน่าอ่ะ
แสงลงตอนตรงเกตหนึ่งว่ะ
ตีแวน
ไม่ป้องกัน
ไม่มีทิก
คีออแวน
จบเทิร์น
มันก็จะอัดในพื้นที่แปลกๆหน่อย
จั่ว
ก็
ฝนตก
ฝนตก
ไลท์
เอาจริงฝนใกล้ตกมากกว่า
เพราะเราไม่อยากอัดไปด้วยแล้วก็อยู่ดีฝนก็ตกนะ
คอ
อืม
อันนั้นชิบหาย
แท็บสกิลเกสวุฒแปะหนึ่งใบ
ถ้าแปดตัวมันก็ได้
ใช่ปะ เลือกเรียกการ์ดของคุณหนึ่งใบอะ
อ่าได้ไปจำได้
ได้
ถึงไทยอะ
เขาเรียกโซชาร์จเรียกการ์ดครับ
ตีไปโซชาเดีย
ไม่การ์ด
ไม่เจอ
ไอ้นั่นอีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ อ๋อ
แซนดรอ
หลุดไปไหนตอนนี้
เอาเป็นบัสมัง
ดูที่ชาร์จได้อะไร เออ
โอเค
บัสมังโจมตีสกิลบัสมังเคาน์เตอร์บัส
โอ้
บาย
โดนบายอีกแล้ว แล้วหน้าเหมือนเลยนะ
การ์ดไหม
อืม
ไม่กาด
ไม่มีทิกเกอร์
ตรงแองเกอร์เบดไหม
ดอเอ้ยฟอน
ฟอนต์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 
ฟอนต์จบเทิร์น
มันมันต้องดูดีๆหน่อยดอกับฟอนต์เนี่ย
แฟนแอนดอ
นะไม่คล้ายกันเลย
อืม ขายดิ
จบแล้ว
มึงแค่ดูชิวก็พอ
อืม
ไอ้ ไม่มีเลียด้วยโยนไม่ได้
Excel Excel Excel
ไอเซลอยู่ไหนพี่
Excel เป็นทูนะ
ใช่
จั่ว
เจจะกองจ้องเอาเอ็กเซลมาดิ
อ่ะ
ประชด
อยู่ในนั้น
อืมลง สกิล
เขาเรียกว่าแย้หรือดำบัน
เมื่อลง แปะหนึ่งเกต คอ
แสงลงว่ะ
สกิลเมื่อลง
ลงตรงวิชา
แปะไปอีกหนึ่งเกต
ให้ดูว่าเป็นตัวอะไร
มันบอกว่าหาขาตั้งกล้องจะดีกว่า
อืม
สิบสอง
รับรองว่าหาขาตั้งกล้องสูงๆแต่แต่ไม่ลงหรอกแต่ขี้
สามสี่
แต่
เกียจพกนี่แหละ
อืม
ตีสิบเจ็ด
เจ็ด
อืม
กาด
แวนตีสกิล
แปะ
ต่อเดี๋ยว
แปะตัวไหนมีค่าเท่ากัน
อืม
อืมไปเข้าแล้วกันนะ ไม่กาด
โอ้ย
เออเบด
มาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
มาอุ้ย
โอ้ยตัวเทพ
อุ้ยมาคู่เลย
ทีนี้เหลือแค่ว่าจะรอดไปได้ถึง
ไม่ตก
turn หน้าหรือเปล่า
เออตีไม่เข้าผ่านเทิร์น
เหลือแค่ว่าจะรอดได้ถึง turn หน้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่
รอ
ขาดในตัวนี้นี่
ถ้าเป็นฮาร์โมนิก
เออไปบายแล้ว
โอ้ยฮาร์โมนิกรายแรกเว้ย
เออดิเน่าสุดๆอะ ฟอสทู พอเปิดห้าหาสาม
ไม่เป็นปะล่ะ
เอาเอาเทอร์อีโก้ขึ้นมือ
ทิ้งอะไร
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ
พอสองเว้ย
บัตมั้ง
อืมน่ากลัวมาก มันกดดันจัดเลย
แต่มันในนี่ไงไม่มีเกียร์สามโซยังไม่น่ากลัวหรอก
พอ
เนาะ
<laughs> มัน
พอ โอเค บูทตีแวนสกิลบัตมั้งเคาน์เตอร์บัตบาย
เกียร์ตก
หมื่นเจ็ดสองคิ
บายบายเกรดสามขึ้นไปได้โซชาร์จเอ้ยบายเกรดสองขึ้นไป
โอ้ยถ้าโซชาร์จเป็นเกียร์สามมันนะบอกเลย
งั้นดิ
เท่าไหร่นะ
หมื่นเจ็ด
หนึ่งเจ็ด ยี่สิบสอง
โอเค ตีแวนหมื่นห้า กับการสู้บล็อกตัวเอง
ถูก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 
เสียไปแล้ววะเนี่ย
เจ็บคอ
ใช่
ฟอนต์
ฟอนต์ออไว้มันออแถวหน้าไหม
ออแถวหน้า
เอาทางหน้า เมสยาตีสกิลเมสยา
ตีเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ การ์ดหนึ่งใบจากกองมันโอ้โห โอ้โห
ติดอะไรขนาดนั้น
อะไรอ่ะ
เกต
เกรดสาม
อเดโก้อะ
เออกับฮาร์โมนิกอะไปอยู่รวมกันแล้ว
โต๊ะมันก็จะสั่นๆหน่อย
โอเค อันนี้แล้วกัน ล็อก
กัดไหม
ไม่กล้า
สองคีนะ
ไม่กล้าเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกันขี้เดียวไม่ให้เราตอนนี้
เออคีเดียวลืมไปลืมไป
ทีเดียว
มา
คิติคอลทิกเกอร์
อ่ะสองคีละ
เก็บแล้ว
คี โอ้โหย
จบเทิร์น อันล็อก
ถ้าพี่จะตกแบบนี้นะ
มือกี่ใบ
สองสี่หกใบ
หก
กับสองแดม
ไลท์
แองเกอร์เบล
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
จั่ว
เขาเรียกว่าแต่เจกเกษม
คอ
แบบสู้ชีวิตหน่อยอะ
เออ
แอ็กเซลอะ
นก
คอไปเลย
อุ้ยมาเว้ย
ปิดไม่ได้ก็แพ้
ไม่ไม่เอาสวีเปอร์ขึ้นแอ็กเซลพี่
ไม่รู้อ่ะ
มันตีแรงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลงไปแล้ว
น่ะช่างมันเถอะ
อืมขอคิดวิธีลามแป๊บหนึ่ง เออก็ หนึ่งเกต แจกเกต เอ่อ โอเค เล่นไงดีวะ
เล่นอย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละ
เตะดิเตะเป็นเกรดหนึ่ง
เตะอะไรคุ้มอ่ะ ทิ้งมือเลยเหรอ
แล้วแต่
ก่อนพยายามให้มันลุกให้ได้ก่อน พอ กด skill มาลงสนาม soul blast หนึ่ง แปะเกตหนึ่งใบ
อืม sweeper ดิ
นี่ดีกว่า
ฮะ
ตัวตัวนี้จะบวกหมื่นนะตอนนั้น ตัวนี้
ตรงมือตะ
นี่มันเดี๋ยวมันตีไม่เข้าเดี๋ยวจะไอ้นี่ไปเป็นเกตด้วย skill
เตะ สวี
เตะยังไงก็ไม่ช่วยอะ
sweeper พี่ ขอตัวหนึ่ง
กิน skill นี้ยังไม่กด ลงโซบา
อ้าวแชมป์เสียเปรียบนี่นะ
ลง skill
คุณโบกี้คิดว่าใครจะชนะเหรอครับ
soul blast หนึ่ง
อืม ดูจากทรงแล้วเมสไซยาน่าจะชนะนะ
แปะ
แต่ในเวนการ์ดอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
บวกหมื่น
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
ใบนี้บวกหมื่น
ถ้าคุณแชมป์โชคดีได้
บวกก็พัน
trigger ก็อาจจะเปลี่ยนสถานการณ์นี้ได้
นี่ไง trigger
เนี่ยตกไปเพียบเลยนะ
นี่ไง trigger
ตกไปเพียบเลยนะ
เนี่ยบอกอยากได้ trigger
ทางนี้
คุณแชมป์คุณแชมป์ใส่ trigger กี่ใบครับ critical
สี่
ฮะ
ให้เดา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 
แชมป์ใส่ critical กี่ใบ
สี่สีอะไรให้เดา
มีหกใบ
น่าจะสี่ละ
อืม
ก็น่าจะเหลือสักใบสองใบ
กด skill
อ่ะเดี๋ยวขอเล่นต่อได้ไหม
ได้ได้ได้
กี่โมงแล้ว
แองเกอร์เบดเดอร์กิน
แชมป์กี่โมงแล้ว
เดินลาเบียว
แป๊บแป๊บ
เดี๋ยวรับเยอะเดี๋ยวรับเยอะ
ลง
ทันได้กี่ไง
คาเดกิไง
เออ
เนี่ยคาเดกิเงี้ย
กินบัตมั้งเอ้ย
กินแบบฮะ
กินกินนี่ลูกอะเออ
เนี่ยคาเดกิทำเงี้ย
เอออันนั้นเอเลนปะ
อ่ะนี่ได้ค่ะ
โอ้โห
skill ตัวนี้เมื่อ rear guard ทุกแข่งถูกกิน
เดี๋ยวกระบาดอะ
เอาหนึ่งใบเป็นเป็นเกรดให้ตัวเอง จากนั้นมันจะบวกห้าพัน ตามเกรดบวกห้าพัน
โอเค
เอ้ยทาจิลำนานจังอะ <laughs> โอ้ย
นานมาก
สองเกต สองเกตหนึ่งเกตหนึ่งหนึ่งเกต
ไม่พอละ สองเคได้อยู่
อันนี้ตีก็จะสามเกตไอ้นี่ตีจะให้เกตแค่
หมื่นเก้า skill แตะ
เทค นาน
หมื่นเก้า
นาน
หมื่นเก้า
เฮ้ย
โอ้ยสองแดมเองไม่ตายหรอก
อ้าวนี่ใบใหม่เหรอเพิ่งเคยเห็น
ไม่กาด
ตั้งนานแล้ว
ยาโอ้ยดี
มีกี่ใบอ่ะ
ใบเดียว
ไม่น่าไม่เคยจั่วเจอเลย
เอ
เอาตรงๆนะเดี๋ยวโบกี้เล่นไปก่อนก็ได้
อันนี้ตี skill แปะเกต
กลัวใช่ไหม กลัวใช่ไหม
บวก จะบวก
พี่กลัวว่าเขาจะเรียกผม
ตอนแรกน่าจะบวกหมื่นป่าวะตอนแรกมีสองใบบวกหมื่น สิบเก้าสิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามหมื่นเก้า
Excel Excel ห้าพัน
ไม่ต้องการก็ได้
โคตรแรง
ตีแวน
ไปการเหรอ
น่าจะสามหมื่นเก้าไม่รู้
ก็
กี่
นับผิดป่ะ
กี่คิ
ทีเดียว
ที่เดียวเอง
ถ้าผิดขออภัยนะ
แต่ปัญหาคือแองเกอร์เบด
อ๋อสแตนเรียทั้งหมด
แค่สิบสองเอง แต่ตัวที่งัดขึ้นมาไม่ใช่สิบสอง
นัดขึ้นมาบวกพลังเท่าไหร่วะ
บวกห้าพันบวกห้าพันแถวหน้า
ห้าพัน ใช่
ไม่กาด
โอ้เจ็บ
จี๊ดเจ็บจี๊ด
ใบนี้ตีต่อ ตี skill แปด gauge
แปะ ยี่สิบสี่วะ
บวกหมื่นห้าใช่ยี่สิบสี่
ใช่บอกว่ายี่สิบสี่
สิบห้าบวกเก้ายี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
อันนี้เด็กที่อ่อนที่สุดก็คือ Oracle ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
แอสเทรอยวูฟ
หมายถึงกล่องไหน
หมายถึงที่มีนะตรงเนี้ย
ไม่รู้
Oracle คืออ่อนที่สุดใช่ไหม
ใช่
แองเกอร์เบเดอร์โจมตี skill ทำงานบาร์หนึ่ง stand rear guard
แต่เรียที่มีเกรดสาม
อ่ะไปก่อนเนาะ
ที่มีเกรดสามใบนะพี่
ผมเรียกตัวเลย
โอ้อันนี้สอง
โอเค
stand ไม่ได้ อันนี้สามอยู่แล้ว
อ่า ผมถึงได้งงไงว่าแปะตัวนั้นทำไม
stand อันนี้เกิน
สาม
สามพอดี stand แถวหน้าบวกหมื่นห้าเอ้ยบวกห้าพัน
บวกห้าพันดิ ใจเย็นๆไม่ใช่ฮาร์โมนิก
อันนี้ก็นับโอเค ไม่แปลเกตแล้วก็
สิบสิบแปดเอ้ยสิบเจ็ดสิบเจ็ด
ใบเนี้ย
แวนตีสิบเจ็ดฮะกัดไหม
กายยัง
สองได้เข้า
สองได้
ไม่เจอ ไม่เจอ
โอ้ยทิ้งสักลูกดิเออไม่ได้มันลงหล่นอยู่นี่หมดแล้ว
อืม สี่ใบ เก้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าหมื่นเก้า
การ์ด สเต็ป
สามใบ
เทควันมอเทิร์น ยี่สิบเก้าข้างนั้นอะ
ยี่สิบเก้าตี
บริงเมสยาชิวสามหมื่น
เอ
ตี
ไม่การ์ดคิดเดียวเนาะ
ทีเดียว
อ้อ
เจ็บทุกดอก
จบเทิร์น
ทิกไม่ตกเลยอะ
อ่าสแตนดรอ
เฮ้ยแต่เขาห้าแดมแล้วนี่
พี่จะตายก่อนเปล่า
อืมยากอยู่นะเพราะคือตอนเนี้ยมันเล่นได้สองทางเลย
จะปิดเลยก็ได้เขาห้าแดมแล้ว
งั้นก็ โอเค นี่มันดูง่ายกว่าก็จริงแต่ข้อเสียเยอะแต่ตัวนี้ข้อดีและข้อเสียเหมือนกัน ไม่ drop zone ไม่ได้มีของที่เอาไว้ตีขนาดนั้นมือมีกี่ใบ
สี่ใบ
สี่ใบ โอเค
ตายแน่เลย
ฮาร์โมนิกเมสยา
โอ้ชิบหายแล้ว
จากนั้น เรดี้แบทเทิลในไลฟ์บนสารและอัลเทอร์อีโก้เมสยา
ต้องปิดแล้วใน turn นี้
ปิดดิไม่ปิดคือจบอ่ะ โอเค เรดี้แบทเทิล ตีแวนหมื่นห้าสองคิ จะเสร็จไหมล่ะ ถ้าเสร็จพี่ก็เท่ากับเสียบอล
เสียสักตัวนึงไม่เป็นไรหรอก เกียร์ตก
ล็อก ฮาร์โมอัลเทอร์อีโก้ตีแวน
สิบสามสองขี ไม่มันตีป๊อปไปป๊อปไป
เสร็จไปเนี้ย
เพราะลูกหลังมันจะกาดไม่ได้แล้ว
โอเค โบท ฮาร์โมนิกตีแวนสกิลฮาร์โมนิกเอาการ์ดเหนือมาล็อก สิบสาม อันนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็สิบสามยี่สิบหก
รู้สึกไงแล้วตอนมือเลยกี่ใบ
เลฟ
ศูนย์ต่อได้สเตย์สองใบ ได้สองใบ
แต่ลูกหลังอากาศไม่ได้
ยังไงวะ ยี่สิบหกนะ
หก
ยี่สิบสอง
ยอมเสียสักตัว
ไม่ได้อะ พี จี เลย
เออ
โอเคพอจบการต่อสู้บาสหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง อันล็อก
โห
แล้วจั่วเท่ากับจำนวนที่อันล็อก
โอ้แถวหน้าบวกอีกหมื่นห้า
แล้วบวกหมื่นห้า จากนั้น เกรดสี่ตีแวน
เท่าไหร่
สามสี่หมื่นห้าสองคิ
พี จี
ล็อกใบนี้บวกหมื่นบูทตีแวนการ์ด หมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้าสองหมื่นห้า สามหมื่นสามหมื่นสองสองคิ
ตุย
เฮ้ย
<laughs> ปล่อย
เอ
ตาย
ที่บอก
อ
นั่นแหละจบจบเกมชัยชนะ
ลิงโจ๊กเกอร์
ลิงโจ๊กเกอร์
แบบเออ เขาเรียกว่าอะไรเดีย แบบดีหรือเปล่า
เฮ้
ก็โอเคแหละ
ใช้ฮาร์โมนิกปิดอะคิดเอา